หนักส่วนพระองค์ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพดวงพร เธอมาพร้อมด้วยอาวุธในมือ เพราะความแค้นชมบทบาทจากนางเอกน้องปอยกันต่อครับช่วงนี้
ครานั้น ดวงพร สะท้อนจิต เฝ้าคุณคิด แค้นคลัง ดังเพลิง ไหม้ เมื่อดินประซิวปลิวไปติด กับพิษไฟ คน จันไร สิงเพชร เศษของ คน ใจมึงแสน ชั่วชาติ กว่าสัตว์ป่า มึงสั่งฆ่า คนมีคุณ ให้มอง มน คนอะไร ไรมารยาท ชาติทรชน ต้อง ตัดหัว มึงให้หล่น ด้วยมือ เรา ไอ้สิงเพชรอย่าอยู่เลยตายเถอะ